สวัสดีครับ เรามาดูวันนี้ครับมีคลิปดีๆนะครับ มาดูการ ถักวอคเกิลลูกเสือนะครับที่เราใช้อยู่นะครับว่าเขามีวิธีการ ถักอย่างไรนะครับ วอคเกิลลูกเสือนะครับ มาชมเลยครับอุปกรณ์เราก็มี ครับเชือกนะครับ พลาสติกหรือเป็นเชือกทั่วไปก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ง่ายๆนะครับมีเส้น ด้านสั้นก่อนนะครับ ลักษณะนี้ครับทำตามไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่1ครับหนึ่งทำแบบนี้นะครับ ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันทับกันนะครับประมาณนี้นะครับ เชือกสั้นอยู่ฝั่งนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ เอาเส้นสั้นนะครับเส้นสั้นนี้ ลอดเส้นยาวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เส้นสั้นลอดเส้นยาวนะครับมาทางนี้นะครับสังเกตจากมีเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4มีช่อง1ช่อง2ช่อง3นะครับมีรูนะครับ ขั้นตอนนี้เอาลอดจากนี้นะครับ ข้ามเส้นที่1นะครับ แล้วก็ ลอดเส้นที่2นะครับ ข้ามเส้นที่3นะครับแล้วก็ ลอดช่องลอดเส้นที่4นะครับแล้วก็จัดเชือกนะครับให้มัน ดึงนะครับถ้ามันยาวก็ดึงนะครับให้มัน ลงตัวนะครับ ดึงลักษณะนี้ครับดึงมา ครับ ก็จะ จัดเชือกให้นิดนึงนะครับก็จะได้รูปร่าง ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราจัดได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือเส้นยาวนะครับทางยาวอีกทางหนึ่งนะครับที่เส้นยาวทีนี้ให้เราจำไว้เลยว่า เราจะสอดไปทางไหนนะครับนี่คือรูปร่างระดับต้นนะครับ ให้เราจำเส้นตรงนี้ไว้นะครับเส้นสั้นไว้นะครับว่าเส้นสั้นนี้ เขาเดินทางไปทางไหนบ้างนะครับเส้นสั้นเขาไปทางไหนบ้างนะครับ เราก็เอาเส้นยาวนี้ปลายเชือกอีกเส้นหนึ่งเส้นยาวนี้นะครับที่เส้นนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับเราก็สอดตามเส้นนี้นะครับสอดตามเส้นสั้นนี้ครับ สอดไปเรื่อยๆนะครับไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับไล่นะครับ ทำตามนะครับเราก็ไล่นะครับไปนี้ครับ อันดับที่1นะครับสอดตามเส้นนะครับ สอดตามเส้นนี้ นี่นะครับ การสอดเราต้อง ไล่เส้นให้มัน สวยงามนะครับ สอดนะครับมันไปทางนี้นะครับ เราก็สอดตามนะครับสอดลงไปนี่ครับไล่ตามเส้นนะครับอย่าสับสนนะครับไล่ตามเส้นไปนะครับ ไล่ตามเส้นไปนะครับ ดึงให้เสร็จนะครับดึงให้สุดนะครับ เส้นอยู่นี้นะครับแล้วก็ไล่ไปนะครับ นี่มันเส้นไปทางนี้แล้วก็สอดตามนะครับสอดไล่ไปนะครับไล่เรื่อยๆนะครับ ไล่ไปตามเส้นสั้นนะครับไล่ ไล่ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลงนี่นะครับ ลงนี่นะครับ ดึงนะครับดึง นะครับ ไปทางนี้นะครับ มาแล้วก็ตามมานะครับตามสอดนะครับ สอดมานะครับ นี่ครับ ค่อยๆทำนะครับ ดึงนี่นะครับ ไปนี่นะครับ ลงมานี่นะครับ ตามเส้นเดียวนะครับที่มีเส้นเดียวเราก็สอดสวนทางกลับไปนะครับ ตามไล่ไปนะครับ ลัดเลาะไปเรื่อยนะครับ นะครับ ลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมา ประจบกันที่เดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วนะครับเราก็ ถ้ามันยาวไม่ได้ที่นะครับเราก็จัดนะครับ นี่ลักษณะนี้ครับ เสร็จนะครับถ้าสวยงามก็จัดเชือกให้ดึงเชือกให้เข้ากันนะครับ ง่ายๆนะครับ คุณก็ทำได้ลองทำดูนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ